บัดนี้ นาเพิ่นว่าคนเฮานี่ เกิดมา ต้องมีแม่อยู่เมยคันบ่มีแม่แท้สังสิได้เกิดมา คุณแม่มีล้นฟ้าหนักเลือนนอผู้พานะบ่อาจเอาหยังมา คันสั่งสาเทียมใด ไผผู้ลืมคุณแก้ว มารดาผู้เป็นแม่ตกนรกเที่ยงแท้เข้านาว่าแน่นอนได้รับความนอนเดือดร้อน หอนเฮงบ่มีหาย ตกอบายเวจีแม่นบ่มียามแล้ว นะมารดาแก้วมีคุณอนันต์ เนกบ่อาจนับขนานทวนคุณแก้ว แม่คิง แม่นเสียวแผ่นฟ้าเป็นกระดาษห้องเขียน นะเอาพวกเขาเป็นปากกาขีดเขียนพระคุณ เจ้าหอม นะเอาหน้าที่ท่านนามสมุโทกว้างใหญ่มาเป็นมือขีดแต้มพระคุณเจ้ากะบ่พอ คุณแม่ไหลกะดอ คุณพ่อก็คือกัน อานั้นตั้งอสงไขยนับบ่ไหวพระคุณทาน หาประมาณบ่มีใด แนวใดใดบ่มีทอขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบคุณ นะ ตั้งแต่มือเกิดพ้นคุณแม่ดูแล คอยถนอมบุตรตาอยู่สู่วันแลงเศร้าหอม นะคุณแม่ของคอยเฝ้า ถนอมเอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ คันโลกซอย โอ้ ยคุณแม่เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนได้ขันใหญ่มานะคุณแม่หาของปอน แต่ยังนอนอยู่ในโอยังบ่หูเหตุใดเฮให้ว่าแอวนม นะคุณแม่โจมหัวขึ้น เหมือนตาดวงพ่อหีบหีโอ้ยคุณแม่วิไลเห็นยุ่งไว้บ่ให้ตอม นะคุณแม่หอมดมแก้มเนมดวงโลกยังอ่อนคุณแม่ยำข้าวหมกคุณแม่โจกข้าวป้อนยำฮอนกะพัดวี นะ นอกจากนี้ขี่เหนียวกะเที่ยวบาย เหม็นปานใดกะฟุ่มไฟ เช็ดโถให้ดูเกียงคุณแม่อดสาเลียง บทตาจนว่าใหญ่จนว่าได้ปากว่าพระคุณเจ้า กะเล่าสอน นะสอนให้หัดเฮียนเดินสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอิ้นพ่อแม่สอนให้เอิ้นเฒ่าแก่เอิ้นพ่อแม่พี่น้องลุงป้า ย่ายาย นะสอนให้เอิ้นน้องอายเอิ้นปู่ย่าตายายให้หูจักจับบายเวียกงานการสร้างสอนในทางเรียนรู้ก่อกลางก่อไก่หูจักน้อยจักใหญ่ ให้หูจักปากว่าพระคุณเจ้า กะเล่าสอน นะ กินบ่เป็น แม่กาปอนโอ้ยนอนบ่เป็นแม่กากอม เพียนถนอมจนใหญ่กามาแล้วกะเล่าตม นะพ่อแม่สง จนว่าเอาหายกินอยู่บ่เศร้า ขอ ว่าเจ้าดอกเป็นห่วง ลูกเป็นพัวเป็นพวงพ่อแม่เลี้ยงลำใดให้เพียงกำดอกเกิงกัน แม่กินข้าวเมื่อลาปัน จำเจียวกับโอยเกลือเด่นหอม เหลือจากบทตาตนอิ่มเต็มจังเล่มกลาง หาสตางให้บทใส่ หาดไผ ให้ลูกใจ อยากเป็นเจ้าเป็นนายเป็นตำรวจกวดมากะพาสู่หมู่ทหาร นะอยากเฮ็ดเวียกอยู่บ้านกะพานให้ทำนา อยากศึกษาเรียนมนเป็นสังกลนอกการค้า อยากศึกษาเรียนรู้ เป็นคุณครู เป็นแพทย์ใหญ่พ่อแม่ตามเหตุใด ขันหาให้คู่สู่แนว นะเลี้ยงใหญ่แล้วพาลืมแม่มารดาหนีไปมีภรรยา ผัดเราลืมสองเท่าเอาเมียแล้ว ผัดลืมคุณป่าปล่อยแป้วผัวแล้ว กะจอยลืมเท่าบ่เอาหา ยามเพิ่นทุกข์พุ่นนาจังเฝ้าแลนมาขอให้ทอใดกะบ่พอ คันแลนมานอขอเลื่อย นะ มีเงินทองแม่ปันให้ของเนียวใด แม่ป้อนใส่ ลูกผู้น้อยผู้ใหญ่เที่ยวมาไทยอยู่บ่อัน เมื่อแล้วผัดแอวมูลผู้อยู่ไกลกะวนผู้อยู่ไกล กะวนมาขอแอวแต่แนวเดียว บ่มีไผสิมาเลียวแม่ผู้เดียวพะลืมจอย คอยแต่ทาง สิมาเว้า ขอเอามูลแต่น้ำเมีย ยามเพิ่นเฒ่าเพิ่นแก่แม่ผู้เดียวเลี้ยง บ่ได้คันไทยแล้ว นะพาดบ่แทนลดค่าแค้น นะอ่างมโน อ่างมโน อ่างมโน โอ้ ย โอ้ยนอม นาง อึงอย่าให้คือเพิ่นเว้านิทานเก่าโบราณการเด้อโยมเด้อเป็นนิทานชาวนา สากันมาดังกอง นะบ้านกะเดาตาท้องพลยโสธรได้ยินบ่ลูกชายข้าแม่เลี้ยงเสียงคนเมา ดอกสาไป เดี๋ยวนี้เพิ่นหากเฮ็ดธาตุไว้เป็นที่ใหญ่อนุสรณ์นะทั้งจังหวัดยโสธรแต่ก่อนมานั้นแล้วนะยังมีอ้ายกำพาอยู่กับแม่มารดาถึงฤดูทำนาก็เราไปตกกาม นะฝนตกมา เอาควายตัวไปไถนาเอากาบานลูกชายออกจากบ้าน แต่ยามเศร้าดอกก่อนง่าย นะ มันเป็นคนโหดลายเครียดง่ายหายเร็วเอาควายไปไถนาจนว่าสวยหิวข้าวนะ คอยหาเจ้า มารดาสิไปส่งอยู่ในทงกวางกวางคอยได้กะบ่เห็น นะจนว่าตาเว้นคืนสวยพอเพ้นแดดแก่จังเห็นแม่ได้ยังฝ้าวข้าวนั้นว่ายังมานะแม่กะบ่ได้ซากะฝ้าวยังไว้วามแต่ว่าน้ามันไก่กะยังมาจนหิวลาม นะมา ถึงแล้ว มารดากะเอิ้นใส่หีบมาไว้ ลูกแก้วแม่มาแล้วให้ด่วนมา นะลูกชายบ่ได้ซากะเฝ้าแล่นทันทีเพราะมันมีโกธากันเขียดฟุ้นสุนอาหาย นะมันหิวไหลจนถึงคันเว้ามึงมึงมันมันมันด่านั้นกะเว้าอ้อย กองเข้ากะกองหน่อยหน่อยแนวกินกะหน่อยหน่อยทั้งปล่อยได้มือ นาง ลูกชายหน้าบึงขึงเข้าใส่เล่นไปหาส่วนว่าทางมันดากะว่ากินสะเดอลาอิ่มอยู่นะ แม่กะว่า อยู่ในใจแม่กะว่ามากินสาว ลูกลาหีบมาเฝ้า อย่าเอาไป นะคันบ่อิ่มแม่เสียหาดอกมาให้อยู่ในเฮือนยังมีอยู่ลูกกะโคดาปล่อยเครียดว่ากองเขาน้อยลอยเข้าใส่แอกไทย นะโปดแอกน้อยแล้วกาได้ โอ้ ยแลนมาใส่ผู้มันดาม นะโดยบ่ฟังคำจาดอกแม่วอนโนขอเอา มันกะติหัวเท่า ล้มลงตายเอิง มันกะติหัวเท่า ล้มลงตายมิดสีเหลี่ยมตายคักบ่ละบาดนี้อีผีบายหาตำ กรรมมีเว้นเขียนนำทาน โอ้ยโอ้ยนอ นะเออพอแต่มันฆ่าแม่แล้วมันจึงเอาก้องเข้าน้อยเปิดออกดอกมากิน นะ นั่งอยู่เทิงนอไปตีนแม่ตนขันตายแล้ว เลี้ยวเห็นมารดาแก้วหัวใจโอ้ยเก้าไว้ วันหัวใจเกิดสะบัน เกินเข้ากะบ่ลงนะเพราะว่ากลัวบาปใบ เสียมาเกิดกับตนกลัวแต่เปลี่ยนป่าปังขั้นบาปเวรน้ำแสน นะจึงลุกไปวนไหว ขอขมา ขอขมา โนตนเม ลูกหากผิดพลาดแท้ มารดาเจ้าจงอภัย อย่าให้โลกนี้ได้เป็นบาปปะปัง ย้อนละเพราะความโกทางสั่งใจบ่ทัน ได้ บัดนี้ ขอนำไว้ ขออภัย ให้ลูกเนี่ยแม่เอ๋ยแม่คืนมา ลูกน้อยอย่าตายทอนนะอีแม่ เอ๋ยโอ้ โอ้ โอ้ น้อง นะเออเป็นจังสีละเจ้านิทานเก่าเข้าบรรยายข้าแม่ตายเพราะความหิวมืดมัวเมาบาข้าแม่ตายเพราะหิวข้าวเอาค้อนมา แล้วตีต่อย เครียดว่ากองเขาน้อยว่าแนวกินน้อยหน่อยลอยใส่แม่แล้วผัดปล่อยคอนใส่หัวแม่อดจอยลดตายมอย นะ แม่นบ่คืนนั้นดอกน้ำสารทายโอ้ โอ้ โอ้